ต้นทุนในการพิมพ์เสื้อขาวแบบนี้นะครับ สี่สิบ บาทนะครับ และเสื้อสีดำที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทครับ
หูยมันยังไม่ถึงสามร้อยเลยพี่เขาขายกันพันเก้า
เสื้อ OVP แบบนี้ก็พิมพ์จากเครื่องตัวนี้เช่นกันครับ ราคาน้ำหมึกเป็นมิตรกับผู้ใช้อย่างแน่นอน ตกซีซีละ สาม บาทนะครับ
เสื้อ OVP สวยนะเนี่ย โอ้ย ลายนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย หืมรายละเอียดสุดยอด โอ้โหราคาแรงไปไหมเนี่ยตั้งพันเก้าเนี่ย ผลิตเองจะตัวละกี่บาทวะเนี่ย
สกรีนลายแบบนี้ทำไม่ยาก อยากรู้ไหมว่าทำยังไง ขั้นตอนเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่พาไปดู
ได้เลยครับ
เสื้อยืด OVP หรือเสื้อยืดพิมพ์ลายที่เราเห็นกันเนี่ย ส่วนมากก็จะทำด้วยเครื่องปรินเตอร์ระบบ DTG นะครับ ซึ่งมีหมึกขาวทำให้เราสามารถพิมพ์ได้ทั้งเสื้อขาวและเสื้อยืดสีดำเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราพิมพ์กันยังไงง่ายนิดเดียว เริ่มจากการพิมพ์เสื้อขาวนะครับ เราก็แค่เตรียมผ้า แล้วก็เตรียมลายที่เราพิมพ์ไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด ให้เครื่องวิ่งเข้าไปพิมพ์นะครับ เท่านี้เสื้อก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที ต้นทุนในการพิมพ์เสื้อตัวนี้แค่ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์
เจ็ดบาทเองเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นค่าหมึกยังไม่รวมค่าเสื้อนะครับ อันนี้เป็นขนาดประมาณ เอ สาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเสื้อดำกันนะครับ ว่าเสื้อดำจะราคากี่บาท เราก็เตรียมผ้าเรียบร้อยนะครับ เราก็กด ใช้เวลาในการพิมพ์สำหรับเสื้อดำนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ก็จะได้เสื้อดำออกมาแล้วนะครับ ด้วยระบบสองหัวพิมพ์ จะพิมพ์พร้อมกันทั้งหมึกขาวและหมึกสีในเวลาเดียวกัน พิมพ์เพียงหนึ่งรอบนะครับ ก็จะได้เสื้อออกมาสวยงามนะครับ ในการพิมพ์เสื้อดำขนาดประมาณ เอ สาม ด้วยคุณภาพสีแบบเต็มคุณภาพนะครับราคาต้นทุนค่าหมึกประมาณ สี่สิบ บาทครับ
แล้วทำไมเสื้อสีขาวกับเสื้อสีดำราคาถึงต่างกันล่ะครับ
เนื่องจากเสื้อสีดำเราจะต้องพิมพ์สีขาวก่อน ข้างล่างสีนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์สี ซี เอ็ม วาย เค อีกหนึ่งครั้ง ดังนั้นเท่ากับพิมพ์สองชั้นนะครับทำให้ต้นทุนในการพิมพ์สูงกว่าเสื้อขาวครับ
อ๋อครับ อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ส่วนเสื้อ OVP แบบนี้ก็พิมพ์จากเครื่องตัวนี้เช่นกันครับแต่เราจะแบ่งลายประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง แล้วแต่ลักษณะของลาย และก็พิมพ์ด้วยเครื่องตัวนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งเสื้อขาวแบบนี้นะครับ ต้นทุนในการพิมพ์ที่ทำมาลายนี้เลยนะครับ แบบ OVP ก็อยู่ที่ราคา สี่สิบ บาทนะครับสำหรับค่าน้ำหมึกและ เสื้อสีดำแบบนี้นะครับ ซึ่งจากที่พิมพ์มาเสื้อตัวนี้ราคาค่าน้ำหมึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทครับ
อืมถูกมากเลยนะเนี่ยเทียบกับราคา สองพัน บาท
อันนี้จริงๆก็ถ้าขอให้ เป็นกราฟิก Photoshop เอ ไอ สักนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถทำเองได้แล้ว ซึ่งด้วยเครื่อง Epson F สามศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้บอกได้เลยว่ามากับเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ Epson หัวพิมพ์เนี่ยเป็นความละเอียด หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ คูณ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ พิมพ์เสื้อขาวใช้เวลาเพียงประมาณ สามสิบ วินาที แล้วก็พิมพ์เสื้อดำเนี่ยใช้เวลาเพียง ห้าสิบ วินาที เพราะว่าพิมพ์สีขาวและสีพร้อมกันในครั้งเดียวไม่ต้องพิมพ์ออกมา สอง รอบในการพิมพ์ ทั้งนี้นะครับหัวพิมพ์ยังมีเซ็นเซอร์นะครับคอยปรับระดับเองอัตโนมัติ ดังนั้นทำให้ผ้าหนาหรือผ้าบางนะครับก็ไม่เสียเวลาในการพิมพ์ เพราะว่าหัวพิมพ์จะปรับระดับหรือระยะเองอัตโนมัติรองรับทั้ง ผ้าคอตตอนนะครับและผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับน้ำหมึก Epson นะครับก็มั่นใจได้นะครับด้วยมาตรฐาน OEKO-TEX นะครับซึ่งเป็นการการันตีว่าผู้ที่สวมใส่นะครับจะไม่เกิดภูมิแพ้หรืออาการคัน น้ำหมึกบรรจุด้วยถุงสูญญากาศขนาดบรรจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร มั่นใจว่าน้ำหมึกนั้นจะไม่โดนอากาศนะครับและจะไม่โดนฝุ่นละอองนะครับทำให้หัวพิมพ์ตันได้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับว่าหมึกที่ไม่โดนอากาศเนี่ยก็จะทำให้ปลอดภัยในเรื่องเหล่านี้นะครับราคาน้ำหมึกเป็นมิตรกับผู้ใช้อย่างแน่นอนตกซีซีละประมาณ สาม บาทนะครับอันนี้ลองสอบถามทีมงาน Inkspa ของเราได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับเรายังตรวจสอบสถานะการทำงานด้วยระบบ Epson Cloud Solution ซึ่งสามารถตรวจสอบสถานะการทำงานและ status ต่างๆของเครื่องผ่านมือถือได้จากทุกที่ทั่วทุกมุมโลกนะครับเป็นไงบ้างสำหรับขั้นตอนการสกรีนเสื้อน่าสนใจแล้วหรือยัง
มันดูคุ้มมากเลยพี่ เสื้อตัวละประมาณร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ค่าหมึกอีกร้อยสี่สิบบาทนะ โอ้โหยมันยังไม่ถึงสามร้อยเลยพี่ แล้วเมื่อกี้เขาขายกันพันเก้ากำไรเหลือๆเลยนะพี่ อย่างนี้ผมขอเอาตัวนี้ตัวหนึ่งได้นะ